เล่น World 2027 นะครับ ก็เกมปกครองประเทศครับ โอเคครับ เริ่มเลยครับ ข่าวสารเศรษฐกิจ เอเชีย กัมพูชารัฐมนตรีกลาโหม ซื้อ 221 ยานเกราะลำเลียงพลบ็อกเซอร์ จากประเทศเนเธอร์แลนด์ วันที่ 3 เดือน 27 ดินแดน 513,120 กิโลเมตร ประชาชน 68,533,896 เงิน 22,809 ล้าน วันที่ 3 เดือน 2027 ปี 2027 กบฏ 10,000 คน เดี๋ยวหาไทยแป๊บนึงครับ นี่ครับไทย ข่าวสารเศรษฐกิจ เอเชีย เดี๋ยวเช็คก่อนนะครับ เผื่อไทยซื้ออะไร เหมือนจะไม่มีมั้งครับ ไม่มีครับ หรือเปล่า ไม่มี เดี๋ยวลองค้นหาดูครับ ทำไมไม่มีไทย ข่าวสงคราม ไม่มี ข่าวสายลับไม่มีข่าวเศรษฐกิจ วันที่ 5 ปี 2007 เงิน 39,000 ล้าน เศรษฐกิจวันที่ 6 จีน ตัดสินใจลงทุนปรับปรุงวิทยาศาสตร์ อินเดียลงทุนสร้างขีปนาวุธเพิ่ม ก็ ไม่มีอะไรครับ ไม่น่าเกม เงิน 40,000 ล้าน อ๋อ ซื้อได้ โอเคครับ เดี๋ยว ตลาดมืดเหรอ เดี๋ยวเช็คตลาดมืดก่อนครับ ซื้อ เฮลิคอปเตอร์จู่โจม โอเคครับ ซื้อเฮลิคอปเตอร์จู่โจมมาห้าลำ ตลาดค้าอาวุธ ขอดูตลาดค้าอาวุธก่อนนะครับ เดี๋ยวผมดูของเกาหลี ใต้ ยานเกราะลำเลียง เรือพิฆาต เรือพิฆาตอาทิตย์บาป โอ้ ลำละพันล้าน ไม่เอาครับ แพงมาก เรือบรรทุกเครื่องบิน 3,000 ล้าน บ้าเปล่าชาย เรามีแค่หนึ่ง กองปืนใหญ่ งั้นซื้อมา 10 ยูนิต นี่ซื้อมา 10 ยูนิต เศรษฐกิจ ภาษี 3,000 ล้าน ผลจากกำไร 4,000 ล้าน ภารกิจ อันดับ วันที่ 6 เงิน 4,600 ล้าน เข้าร่วมชุมชนใหม่ๆ ห้องยุทธการ กองบัญชาการสายลับ ไปสอดแนมพม่า โอ้ ขาดการเชื่อมต่อกับอากาศยานไร้คนขับหลังจากตรวจสอบพบการแจ้งเตือนมิสไซล์ของศัตรู อากาศยานไร้คนขับน่าจะถูกสอยโดนมิสไซล์ของพม่าแล้วนะครับ เละครับ งั้นเดี๋ยวเราจะไป สอดแนมเทคโนโลยีเวียดนาม สายลับของคุณ ถูกจับขณะเข้าแทรกซึม จะโดนจับครับ วันที่ 7 สอดแนมข้อมูลการทหารกัมพูชา โอเคครับ ผ่าน กัมพูชากำลังพล150,000ยานเกราะลำเลียง806รถถัง550ผลลบ0ปืนใหญ่600กำลังสำรอง 76,000 เคมีเทคโนโลยีระดับ0ชีวภาพเทคโนโลยี0ระเบิดปรมาณูเทคโนโลยีระดับ0การทูต ออสเตรเลีย โอเคครับ ผม ฉีกสันติกับ ภูฏานไปแล้ว โอเคครับแล้วก็ เดี๋ยว จะ ภูฏาน เทิร์นต่อไป ข่าวสารเศรษฐกิจเอเชีย วันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ เกี่ยวกับไทย งั้นเดี๋ยวจะไป ผมอยากทำสงครามกับภูฏาน การทูต การทูต เอเชีย ฮะ มีความสัมพันธ์ที่เย็นชาปานกลาง มีโอกาสที่ปานกลางที่จะส่งสายลับเข้ามา มีโอกาสสูง ประกาศ เรียบร้อยครับ ประกาศสงคราม ภูมิภาคเอเชีย ภาวะสงคราม ตอนนี้ประกาศสงครามกับภูฏานนะครับ เพราะว่าตอนนี้อยู่ในภาวะสงคราม เอเชีย เราอาจจะสู้กับ ศรีลังกา ซีเรีย อุซเบกิสถาน โอ้โห ของน้อยมาก จบครับ ภูฏาน ภูฏานไม่รอดแน่นอน วันต่อไปเลยครับ ข่าวเศรษฐกิจเอเชีย ข่าวสงครามไม่มี ไปวันต่อไปเลยครับ แล้วก็จะไปหน้าเกมหลัก สอดแนมทางอากาศ โอ้โห น่ายึดมาก เทิร์นต่อไป ภาวะสงครามหนึ่ง โจรกรรมข่าวสารหนึ่ง เอเชีย ฉีกสัญญากับบรูไน โอเคครับ ตอนนี้ผมฉีกสัญญากับบรูไนแล้ว ทำให้ความสัมพันธ์แย่ลง ประกาศสงคราม โอเคครับ ตอนนี้ประกาศสงครามสองประเทศ บรูไน โอเคครับ ไปหน้าเกมหลักแล้วก็วันต่อไป นี่ไม่ใช่วันครับเดือน ตอนนี้มี100,000 ล้าน กบฏ10,000ครับ ซื้อขายอาวุธ โอเคครับ ตอนนี้ซื้อเพิ่ม แล้วก็ คืนต่อไป ภาวะสงคราม2ทูต1โจรกรรมข่าวสาร วันต่อไป วันต่อไปเดือนต่อไป เทิร์นต่อไป ใช่ครับ เทิร์นต่อไป โอเคครับผมข้ามมาหลายรอบแล้วสงคราม3ผิดอะไรเดี๋ยวผมไปเช็คการทูตก่อน เอ้ยไม่สิ ต้องไปเช็ค สายลับเรื่องประเทศ